สุดยอดแห่งการค้นหาบุคคลโดดเด่นแห่งปี ผู้จุดไฟสร้างสรรค์ สู่พลังการเปลี่ยนแปลง รับรู้แรงบันดาลใจยิ่งใหญ่จากหลากหลายวงการ ทึ่งกับเคล็ดลับขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จอันสร้างสรรค์ สัมผัสตัวตนในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน วาระประเทศไทยปีที่2กับสุดยอดนักบริหารไทย เราเชื่อว่าเรื่องราวจากแรงบันดาลใจและเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของสุดยอดนักบริหารไทยเหล่านี้จะเป็นแรงกระตุ้นให้คนไทยเกิดพลังลงมือสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งมุ่งบริหารงานอย่างชาญฉลาดและพร้อมรับการแข่งขันทุกสถานการณ์เรามาพบกับตัวตนและมุมมองของพวกเขากันได้เลยครับสนับสนุนโดย กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย Volvo V60 ใหม่เท่ปราดเปรียวและมีพื้นที่ให้น้องเหมียวของคุณ เสิร์ฟความอร่อยยามเช้า กับเมนูเบเกอรี่อบสดที่ S&P บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
Close your eyes.
อริญญาเถลิงศรีกรรมการผู้จัดการบริษัท APM Group จำกัด
รู้ I'll miss.
คือเริ่มต้นจากความเชื่อของการมาทำธุรกิจนี้อาจจะเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ความเชื่อก็คือว่าเชื่อว่าคนไทยเก่ง ตอนที่รู้สึกตัวเองมากๆเลยคือตอนที่เรียนจบจาก ที่เมืองไทยและไปต่อปริญญาตรีที่ต่างประเทศไปที่แคนาดา เริ่มมีความรู้สึกว่า คนไทยไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่น แต่โอกาสเรามีน้อยกว่า รูปแบบวิธีการเรียนรู้ต่างๆ นี่จากตอนที่ไปอยู่ที่นู่นก็ค่อยๆเริ่ม ความอยากค่อยๆเริ่มมากขึ้นว่าเรากลับมาเราอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับ การสร้างคน การพัฒนาคนนะคะ ก็เลยทำให้แบบแม้กระทั่งจะเรียนทางด้านของการตลาด แต่ก็ไปเรียนอะไรเพิ่มเติมต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของ HR เรื่องของอะไรคะการพัฒนาคนการสร้างคน ลงคอร์สกลางคืนซื้ออะไรมาอ่านคือสนใจเองส่วนตัว แต่ไม่ใช่เป็นวิชาที่เรียนเป็นเชิงปริญญา ด้วยแรงบันดาลใจตรงนั้นเนี่ยพอกลับมาก็ไปสมัครงาน ไปสมัครได้หลายที่เหมือนกัน แต่ตอนนั้นมีเฉพาะบริษัทข้ามชาติที่ทำคล้ายๆอย่างนี้ พอไปแล้วพอไปคุยแล้วรู้สึกเอ๊ะ ไม่ได้เหมือนกัน คือของเขาเหมือนกับเอาอะไรของต่างชาติเข้ามาในเมืองไทย แต่ไม่ได้ทำความเข้าใจว่าคนไทยเป็นยังไง และตัวเองก็มีความรู้สึกไปคุยกับข้ามชาติแล้วไม่ใช่ก็เลยไม่เอาละทำเอง
จากภาพที่ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปวันนี้ แต่ละท่านกำลังขับเคลื่อนองค์กรของท่านอย่างไร บริษัทเราธุรกิจที่เรากำลังดูแลอยู่เนี่ย
หญิงแกร่ง ผู้เชื่อว่าคนไทยเราเก่งไม่แพ้ที่อื่น
เขาขับเคลื่อนไปตามโลกใหม่ๆนี้อย่าง
APM Group เป็นบริษัทที่ปรึกษา
เราลุกขึ้นมาทุกวันทุกวันเนี่ยเราสัมผัสได้ไหมว่า
องค์กร และทรัพยากรมนุษย์ชั้นนำแห่งหนึ่งในประเทศไทย
มุมมองความคิดของคน เปลี่ยนไปถึงรูปแบบของคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงาน
ตลอดเวลาที่ทำมา ถ้าเกิดมองภาพเนี่ย คนจะเริ่มลูกค้ารายแรกๆจะรู้เลยว่า เราเป็นรายแรกที่เอาเข้ามาแบบการสอนแบบไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรคุณครูมายืนสอนนักเรียนหรือว่าแบบเป็นเทรนเนอร์แบบเป็น lecture style คือไม่ใช่อย่างนั้นเป็นบริษัทไทยที่ไปศึกษารูปแบบแล้วปรับให้เข้ากับสไตล์การเรียนรู้ของคนไทย ใช้เวลามากในการทำการตลาดในการทำในเรื่องของการอะไรนะทำให้คนรู้จัก เพราะมีความเชื่อข้างใน และเวลาเห็นลูกค้าแต่ละรายที่ประสบความสำเร็จ แล้วเขาก็บอกว่า คือหลาย ๆ ครั้งตลอดเวลาคือ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายคำขอบคุณ หรือหลาย ๆ สิ่งที่ลูกค้าจากองค์กรชั้นนำต่าง ๆ เนี่ยมอบให้คือบอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของข้างหลังของเขาในการที่เขาทำธุรกิจสำเร็จ
แต่วันนี้คงไม่ใช่แค่ลูกค้าสำคัญแล้วแต่ลูกค้าที่มีพลังมากขึ้น
รวมทั้งล่าสุด ได้มีการขยายการลงทุนไปในเวียดนาม
ลูกค้าที่มีอำนาจมากขึ้น
และเปิดตลาดการพัฒนาผู้นำ
แล้วถ้าเกิดในองค์กรของพวกเราคนของเรายังไม่รับรู้จริงๆว่าเอ๊ะและคำนี้มันแปลว่าอะไร
ในระดับเยาวชนเป็นรายแรกๆของไทยอีกด้วย
ในภาพของตัวเองเนี่ยที่มาอยู่ถึงวันนี้แล้วก็กำลังจะไปข้างหน้าคือตอนนี้เริ่มมองภาพว่าเอ๊ะมาเริ่มต้นที่บริษัทอย่างเดียวคงไม่ทันที่เราจะไปแข่งขันกับประเทศอื่นเราก็เลยเริ่มต้นที่จะสร้างผู้นำไปถึงในระดับเด็กซึ่งในวันนี้ถ้าไปดูตามศูนย์ต่างๆเนี่ยมีการสอนเด็กเยอะพวกเรื่องภาษาอังกฤษเลขอะไรคะความรู้รอบตัวกวดวิชาแต่ไม่มีใครสอนในเรื่องของภาวะผู้นำลึกๆจริงๆการกล้าตัดสินใจการกล้าแก้ปัญหาลงลึกขึ้นไปที่จะปูตรงนี้ก่อนทั้งหมดที่ APM ทำมาและที่ตัวเองทำมาเนี่ยคือมองภาพว่ามีความเชื่อ ว่าคนไทยของเรามีศักยภาพแต่จะใส่วิธีการยังไงให้ถูกต้องและตัวเองรู้สึกมีความสุข ที่ได้เห็นการทำงานและเห็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือของบริษัทไทย ค่ะ ก็ในภาพของตรงนี้ก็เป็นรูปแบบการทำงานของ consult เราก็จะเน้นแบบสบายๆ consultant ก็จะมาพูดคุยกันอย่างทีมนี้เป็นทีมของการวางแผนเรื่องของการดีไซน์ก็คือมีการวางแผนล่วงหน้าก่อนที่จะออกไปเจอกับลูกค้าว่าจะส่งมอบงานให้ลูกค้ายังไงแล้วก็เน้นแบบประชุมแบบสบายๆไม่เน้นอะไรที่เป็นทางการดิฉันมีความเชื่ออย่างได้ไหมคะว่าเน้นมองว่ามันไม่คงไม่มีแบบพิมพ์แล้วใส่คนลงไปแล้วต้องเป็นแบบนั้นดิฉันมองภาพว่าเวลาที่ตัวเองเข้าไปทำงานกับลูกค้าหรือสร้างผู้นำในองค์กรของ APM เองเนี่ยดิฉันมองภาพว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีอะไรบ้างที่ต้องเป็นพื้นฐานแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือรูปแบบวิธีการเวลาที่ฉันทำงานกับลูกค้าหรือว่าเวลาที่จะสร้างผู้นำฉันจะไม่เชื่อในเรื่องของการที่เอารูปแบบหนึ่งมาใส่กับอีกคนหนึ่งประเด็นของดิฉันคือ เขาต้องเข้าใจก่อนความหมายของผู้นำจริงๆ ว่าคำว่านำเนี่ยเช่น ชี้ให้คนเห็นนะว่าทิศทางที่ ดีไปทางไหน กลยุทธ์ที่ถูกต้องเป็นยังไง ภาพที่จะไปสู่ฝันด้วยกันเป็นยังไง จูงใจคนเป็นให้กำลังใจคนเป็น ถ้าคนสมมุตินะคะ เป๋ไปจะทำยังไง คือฉันมองว่า ความเข้าใจในคำว่าบทบาทคือเรื่องหนึ่ง แต่วิธีการ แต่ละคนควรจะใช้วิธีการตัวเองนั้นประเด็นของฉันคือ เวลาฉันทำงานร่วมกับผู้บริหารตามองค์กรต่างๆเนี่ยฉันจะเชื่อในเรื่องของเป้าหมายสุดท้ายว่าต้องเข้าใจตรงกันในคำนิยามของคำว่าผู้นำเมื่อเข้าใจแล้วฉันพยายามหาจุดแข็งในตัวเขา รูปแบบในตัวเขาและหาความเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาจะมาแสดงภาวะผู้นำไม่ต้องมีใครเป็นที่นั่งยังไง คือเราเน้นเราเชื่อในเรื่องของ mobile policy ใครจะเข้ามาทำงานเมื่อไหร่ยังไงก็ได้นะคะไม่ได้เน้นจะเห็นคนจะไม่ได้เข้ามาเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะเน้นเป็นทีม consult ส่วนใหญ่จะทำงานจากบ้าน ก็จะมีอะไรคะส่วนใหญ่จะมีโต๊ะเอาไว้ให้แล้วก็เผื่อเขาต้องเข้ามาทำงาน ลักษณะของ consultant ที่นั่งทำงานอยู่ก็คือแล้วแต่เขาว่าเขาจะพร้อมเข้ามาเมื่อไหร่ยังไง แต่ consultant ไม่จำเป็นต้องเข้ามาทำงานในออฟฟิศ ไม่มีรูปแบบเดียว แต่เข้าใจบทบาท แต่สไตล์หรือวิธีการขึ้นอยู่กับแต่ละคน และเราพยายามจะดึงยังไงให้เขาเห็นจุดแข็งของเขา และพยายามที่จะลดจุดอ่อน ก็โยงมากับตัวฉันเองก็เหมือนกันฉันพูดจริงว่า 20 ปีที่ผ่านมาดิฉันรู้ว่าดิฉันมีจุดอ่อนเยอะ และก็เป็นคนหนึ่งคนที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ อันนี้คือพูดได้เลยว่าคนที่เคยทำงานด้วยมาเป็น 10 ปีจะบอกว่าเออทำไมเราเปลี่ยนไปฉันมองว่าดิฉันไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ฉันมีความตระหนักมากขึ้นในจุดอ่อนของตนเอง บริษัทจะยั่งยืนได้ ไม่ใช่ดิฉันจะทำตามที่ฉันเชื่อ แต่ฉันจะต้องดูว่าพนักงานรุ่นใหม่ ๆ เขาคิดอะไรอยู่แล้วจะทำยังไงที่จะดึงจุดแข็งเขาออกมาได้นั้นในของตัวเองเนี่ยพยายามศึกษาจริง ๆ เลยแล้วใช้เวลามากๆ แล้วก็มีการประกาศออกไปกับพนักงานเลยว่าจุดที่ฉันต้องการ ก่อนที่เราจะไปถึงผลลัพธ์ของลูกค้าดิฉันใช้คำว่าดิฉันเชื่อมั่นใน คอนเซปต์ของคำว่า Happy Workplace ฝ่ายขายฝ่ายดูแลลูกค้าต่างๆ ก็เหมือนเช่นเดียวกันเราเน้นคอนเซปต์ในการนั่งทำงานเป็นทีม เน้นคอนเซปต์ในการที่ว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะคือทำงานร่วมกันและใครจะเข้ามาเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ ที่พนักงานอยากจะมานั่งอะไรครับพักผ่อนหรือว่าอะไรไม่อยากจะนั่งอยู่กับโต๊ะแล้วก็เปลี่ยนมุมมาสามารถที่จะมานั่งพักผ่อนหรือว่ามานั่งคุยกันหรือประชุมปรึกษาหารือกันได้อะค่ะก็เป็นมุม relax สบายๆการสร้างองค์กร จะต้องเป็นองค์ประกอบสำคัญและองค์ประกอบหลัก ไม่ว่าจะเป็นการดูแลพนักงาน การดูแลวัฒนธรรมองค์กร การดูแลรูปแบบการสื่อสารในองค์กร การดูแลรูปแบบวิธีการประสานงานการทำงานร่วมกัน ต่อให้ผู้นำดีขนาดไหน แต่ถ้าบรรยากาศในองค์กรไม่เอื้อ ดิฉันมองภาพว่าการบริหารคนเพื่อให้เกิด ฉันใช้คำว่าคุณภาพของงาน คุณภาพของพนักงานต้องมาก่อน อันนี้ก็เหมือนกันส่วนฝ่ายการตลาดก็ไม่จำเป็นต้องเนี่ยค่ะลักษณะจะเห็นภาพเหมือนกันก็คือ การจัดโต๊ะการทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นกลุ่ม เราไม่ใช่คนเก่งแต่ว่าเราไปทำงานกับหลายๆคนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะหาอาวุธยังไงไปให้คนเก่งเขาได้มีอาวุธมากขึ้นผู้นำของคนไทยเนี่ยไม่ด้อยเรื่องวิสัยทัศน์แต่ถ้าถามความพร้อมในเชิงของ กองกำลังคือพอมีวิสัยทัศน์แล้วจะทำยังไงให้ไปสู่วิสัยทัศน์ได้นั่นอีกเรื่องนึงนั้นประเด็นของคนไทยเราเนี่ยค่ะคือการที่รีบยกระดับ ศักยภาพและความสามารถของคนของเราเนี่ยให้พร้อมที่จะรับมือเรื่องต่างๆอันเนี้ยเป็นอะไรที่หลายๆองค์กรชั้นนำกำลังพยายามอยู่วิสัยทัศน์ดิฉันมองว่าเราไม่แพ้ใครแต่ว่าเวลา2ปี3ปีตรงเนี้ยถ้าจะทำให้เรานั้นเนี่ยไปชนะในหลายๆประเทศได้มีโอกาสก้าวไกลได้แต่ตอนเนี้ย เราพยายามจะทำยังไงให้คนที่เป็นลูกน้องเราเนี่ยเพิ่มในเรื่องของความเข้าใจที่จะทำงานที่แตกต่างซึ่งตรงเนี้ยเป็นตัวที่จะต้องรีบผลักดันกันอันนี้ก็เป็นทีม consultant นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนั้นเนี่ยไปพบลูกค้าเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวมีการพูดคุยกันก็จะเข้ามาปรึกษาการประชุมร่วมกันในที่ทำงานอยู่แล้ว ไม่ห่วงเรื่องของการคิดแต่ห่วงเรื่องของการทำให้เกิดขึ้นเพราะว่าคนที่คิดไม่ได้เป็นคนทำเสมอไป คนที่มีวิสัยทัศน์มานั่งทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นคงจะเป็นไปไม่ได้ การที่เราต้องการผลักดันคนให้มองไปไกลกว่าวันนี้ที่เป็นอยู่อาจต้องเริ่มมอง concept อย่างหลายๆบริษัทชั้นนำของเกาหลีที่ทำให้คนรู้สึกว่าเริ่มทำอะไรกันเพื่อประเทศชาติเพื่อภาพใหญ่บ้างถ้าเราเริ่มมองภาพใหญ่ขึ้นและเราเริ่มเข้าใจขึ้นว่าเราจะทำยังไงให้คนเห็นภาพชัดขึ้นว่าใจเราต้องไปตรงนั้นและเราถึงจะอยู่ได้ไม่งั้นทุกคนลำบากหมดถ้าประเทศเราค่อยๆด้อยลงด้อยลงทุกคนลำบากหมดดังนั้นฉันบอกว่าภาวะผู้นำตรงนี้สำคัญคือการสื่อสารการทำให้คนเข้าใจฉันมองว่าคนเนี่ย ก่อนที่จะเพิ่มทักษะเขาใจต้องไปก่อน
และ
ช่วงหน้า
ไม่มีอะไรดีกว่าที่จะมองคนที่เป็นลูกน้องของเราเสมือนหนึ่ง เรามอง ลูกหลานผู้บริหารที่ดีต้องรับใช้พนักงาน